สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานดีที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เราตั้งว่าคุณมีสิ่งลี้ลับนะคะอยู่ข้างๆหรือไม่แล้วสิ่งลี้ลับนั้นคอยช่วยเหลือหรือ support ช่วงเวลาที่คุณเจอปัญหาหรือเปล่านั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะช่วงเวลาที่คุณมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาคุณมีสิ่งลี้ลับนะคะคอยช่วยเหลือหรือไม่นั่นเองนะคะหรือว่าสิ่งลี้ลับไม่มีเลยอยู่ข้างกายคุณณช่วงเวลานี้นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วคุณจะได้รู้ว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่หรือไม่และเขาอยากจะช่วยเหลือคุณหรือว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้นั่นเองค่ะโอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะช่วงเวลาที่คุณติดขัดชีวิตของคุณมีปัญหา ช่วงเวลาที่คุณติดขัดชีวิตคุณมีปัญหาสิ่งลี้ลับอยู่ข้างๆคุณคุณเห็นไหมคะสิ่งลี้ลับอยู่ข้างๆคุณ นะคะปัญหาที่หนักหน่วงที่แก้ไขไม่ได้แต่สิ่งลี้ลับก็คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆคุณแม้เขาจะช่วยเหลือคุณไม่ได้เยอะแต่เขาก็อยู่ข้างๆคุณไม่ยอมให้คุณโดดเดี่ยวนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณเห็นไหมคะเขาจะมาในร่างไหนแบบก็ตามและนะคะคุณจะได้รับอิสระ เขาบอกเลยว่าเวลาคุณมีปัญหาเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอแล้วเขากำลังจะมาบอกว่าคุณกำลังจะได้รับการปลดล็อกถ้าตอนนี้คุณเจออุปสรรคปัญหามีปัญหาอะไรก็ตามสิ่งลี้ลับอยู่ข้างๆคุณเสมอไม่ว่าปัญหาหนักหรือปัญหาเบาก็ตามแล้วคุณจะได้ปลดล็อกได้รับอิสระทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาก็มาคอยเตือนคุณอยู่เสมอนะคะเราบอกเลยว่าเราเชื่อพวกนี้มากนะคะทุกคนเพราะว่าเราเจอจริงๆนั่นเอง นะคะแล้วเขาก็จะมาคอยเตือนคุณให้คุณสังเกตดีๆเขาอาจจะมาเป็นรูปแบบสัตว์ก็ได้เขาอาจจะมาเป็นรูปแบบต่างๆมาสื่อให้คุณได้รู้ให้คุณได้หลุดพ้นออกจากสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่นั่นเองนะคะนี่คือพลังงานลี้ลับที่มาสื่อสารกับคุณเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณโดยตรงแบบมาเป็นตัวเป็นตนแต่เขาจะมีสายสัญญาณบางสิ่งบางอย่างมาสื่อกับคุณให้คุณได้หลุดพ้นออกจากสถานการณ์ที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เล็กสถานการณ์ใหญ่นั่นเองต่อค่ะแล้วตอนนี้เวลานี้สิ่งที่เขามองมาที่คุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือสิ่งที่เขาจะบอกคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายภพตนุของคุณ อัศวินถือเหรียญ ถ้าคุณอะตอนนี้เวลานี้คุณอยากจะนำเงินไปลงทุนทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณก็มันยังมีติดขัดอยู่ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันจะมีทางออก นี่คือสิ่งที่เขามาสื่อกับคุณณค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะ คุณจะมีทางออก ถ้าคุณจะลงทุนธุรกิจให้คุณศึกษาให้อย่างละเอียดรอบคอบในเรื่องเอกสารนะคะ ยิ่งเป็นเรื่องการเงิน เงินเข้ากระเป๋าเรา มันก็อยู่กับเรา แต่ถ้าเงินมันออกกระเป๋าเรา มันก็ไม่ใช่ของเรานั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอก แต่ถ้าคุณลงทุนอะไร คุณก็จะประสบความสำเร็จ เขาจะคอยอยู่ข้างๆคุณ เป็นเหมือนเพื่อนคุณ คอย support คุณอยู่ณขณะนี้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะ ให้คุณมีสมาธิดีๆ เวลาคิดจะทำอะไรสิ่งที่เขามาเตือนคุณนะคะ ให้คุณนั่งสมาธิ แล้วคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนในการลงทุนหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆ นั่นแหละค่ะ ยิ่งคุณนั่งสมาธินะ เขาจะได้เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ เขาจะได้เข้ามาช่วยเหลือคุณอย่างรวดเร็ว อย่าคิดว่าสายสัญญาณแปลกๆที่เข้ามาหาคุณไม่ใช่สิ่งลี้ลับนะคะ เป็นสิ่งลี้ลับนะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่านะคะ คุณจะอ่อมคุณจะยม อาจจะเป็นพ่อแม่คุณหรือดวงจิตวิญญาณที่คุณแผ่บุญกุศลให้นั่นแหละค่ะ เขามาคอยคุ้มครองคุณ ให้คุณไม่ได้รับอันตรายมากกว่าเท่าที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ บางทีคุณถึงขนาดได้รับอันตรายแบบสูงสุด แต่เขาก็มาผลักนะคะ ไม่ให้คุณได้รับอันตรายแบบสูงสุดนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้คุณเห็นไหมคะ ยิ่งคุณนั่งสมาธินะคะ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรนะนะคะ ยิ่งนะคะ คุณนั่งสมาธิช่วงนี้ แล้ววันที่สองเดือนตุลาคม ถ้าคุณไปปล่อยปูได้ ให้คุณไปปล่อยปูนะนะคะ ชีวิตเนี่ยค่ะ คุณเห็นไหม เขามาสื่อสัญญาณกับคุณ ถ้าคุณไปปล่อยปูได้ ให้คุณไปปล่อยปู แต่ถ้าปล่อยปูไม่ได้ ปูนาก็ได้นะคะ ทุกคน ชีวิตครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข ตอนนี้เวลานี้ หรือถ้าคุณไปปล่อยปูไม่ได้ รู้ไหมคะว่าให้ทำอะไรนะคะ คุณนั่งสมาธิแผ่เมตตาเสร็จแล้วกวาดน้ำ กวาดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับสิ่งลี้ลับ สามสิบเอ็ดภพภูมิก็ได้ค่ะ เราจะแผ่ให้ทุกวันนะคะ ทุกคนแล้วเราก็กวาดน้ำให้ทุกวันนั่นเอง สิ่งที่คุณจะได้รับคือความสุข ความสุขอยู่ที่กายคุณ ความสุขอยู่ที่ ใจคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้เวลานี้ คุณเตรียมรับความฉลาดปราดเปรื่องสติปัญญา จะเข้ามาหาคุณเมื่อสติมาปัญญาก็จะเกิดแล้วความสุขความสำเร็จในธุรกิจการงานและครอบครัวของคุณจากที่เคยอ่อมจากที่เคยยม สิ่งใดที่มันเคยติดขัดจะไม่ติดขัดจะเกิดขึ้นภายในนะคะ หลังวันที่สองหรือก่อนวันที่สองตุลาคมนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ขอบสิ่งนะคะ สิ่งลี้ลับพวกนี้นะคะ ที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลา ไม่ว่าคุณเจอสถานการณ์หนักขนาดไหน คุณเตรียมรับโชคครั้งใหญ่ได้เลยค่ะ ถ้าคุณไปปล่อยสัตว์ตัวใหญ่แบบนี้นะ แบบควายนะคะ นี่คือไถโคกระบือหรืออะไรแบบนี้ หรือว่าไปปล่อยปูนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ หรือว่าถ้าคุณมีอุปสรรคหนักๆเลยนะ อย่าลืมติดตามนะคะ ที่ดาวพระเสาร์ เอ้ย ที่ดาวพฤหัสย้ายแม่หมอกำลังทำคลิป แล้วจะแม่หมอจะได้บอกว่าให้ทุกคนไปทำบุญเกี่ยวกับอะไร เพราะดาวพฤหัสย้ายเป็นมหาอุดนั่นเอง ความสุขความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งร่ำรวยจะเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ชีวิตอุปสรรคที่มันเคยติดขัดมาเป็น ยี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี ปีนี้แหละค่ะ เพราะดาวพฤหัสมันเดินเสิร์ชเร็ว คุณไม่รู้วิธีเฉยๆ เมื่อคุณรู้วิธี คุณจะได้แก้ไขสถานการณ์ออกนั่นเองและภายใน ห้า ห้าสิบสาม วันนี้ช่วงดาวนะคะ พฤหัสเป็นดาวมหาอุดนะคะ ชีวิตของคุณทุกคนทุกลัคนาราศี เตรียมตัวรับความปัง เตรียมตัวรับความเฮงนะคะ สิ่งไหนไม่ดีจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณ เหมือนเจอโรคร้ายแรงหรืออะไรก็ตามแต่อยู่ดีๆโรคร้ายแรงนั้นก็หายไปจากชีวิตคุณ เหมือนเราเจอสถานการณ์โควิด อยู่ดีๆก็มีวัคซีนรักษาหายแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วนี่คือความสุขในชีวิตคุณครอบครัวของคุณ ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวเล็ก การงานธุรกิจของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์จักรวาลมองมาที่คุณ นี่คือสิ่งที่เขามาบอกคุณณตอนนี้ เวลานี้คุณเตรียมรับความพร้อมหรือยังคะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ นี่คือเพจนะคะ Page of Cup Ten of Cup แล้วก็ Page of Cup ความสุขดื่มด่ำ ให้คุณดื่มด่ำกับความสุขณช่วงเวลานี้ มีแต่ความสุขจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย และความสุขครั้งนี้ให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาหาคุณก็ตาม อันนี้ที่แม่หมอบอกว่าแม่หมอเชื่อจริงๆนะคะ เขาบอกว่าสัตว์เนี่ยจะเป็นอะไรที่รู้ก่อนเราเสมอ เหมือนที่มีเกิดแผ่นดินยุบที่โรงพยาบาลวชิระใช่ไหม ก่อนที่จะมีแผ่นดินยุบอะ สุนัขเห่ามากเลยค่ะ สุนัขเห่าหอนเหมือนมีแบบ เห่าหอนมากอะทุกคน มันจะมีคลิปหนึ่งที่แบบว่าสุนัขเห่าหอนมากอะที่คลิปหนึ่งนั่นแหละ เราจะบอกเลยว่าเป็นแบบ เป็นสุนัขเห่าหอนเยอะๆอะนั่นแหละ แล้วเราก็ลดเสียงแล้วก็ลดไม่ได้นั่นแหละค่ะ แต่ว่าคืนนั้นอะเราอัดคลิปแทบไม่ได้เลย เราต้องรอให้สุนัขอะหยุดเห่าหอนซะก่อน แล้วพอเช้าขึ้นมานะคะ เราก็ว่า เอ๊ะ มีวิญญาณหรืออะไร ทำไมสุนัขมันเห่าหอนแบบนี้จังเลยอะไรเงี้ย เป็นชั่วโมงเลยนะทุกคน นั่นแหละค่ะ สัญชาตญาณของของสัตว์อะจะรู้เร็วกว่าเรา แล้วทีนี้พอตอนเช้า หกโมงเช้า ไฟดับเลย <laughs> มันเริ่มขึ้นตั้งแต่หกโมงเช้านะคะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงเชื่อว่านะคะ มีสิ่งลี้ลับอยู่ข้างๆคุณจะอยู่เสมอ และคอยปกป้องคุ้มครองคุณไม่ให้คุณได้รับอันตราย และตอนนี้เวลานี้สิ่งลี้ลับนั้นบอกว่าให้คุณเชื่อในสายสัญชาตญาณของตัวเองเขาอยู่ข้างๆคุณ คุณมีสิ่งลี้ลับที่คอยช่วยเหลือคุณนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 สิ่งลี้ลับนั้นอาจจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของคุณ หรือเจ้าของบ้านค่ะ หรือเจ้าของบ้านเจ้าของคอนโดที่คุณอยู่อาศัยนั่นแหละค่ะ นี่คือสิ่งลี้ลับที่เป็นคนแก่ชรามากแล้วที่มาคอยดูแลคุ้มครองคุ้มภัยคุณนั่นเอง และคุณจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตคุณนับจากนี้นะคะ พลังงานสิ่งลี้ลับที่เป็น อ่า ไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดนะคะ อยู่บ้านเช่าหรือบ้านธรรมดา หรือบ้านเดี่ยวอะไรก็ตาม พลังงานนะคะ ลี้ลับนี้เป็นพลังงานผู้แก่ผู้เฒ่านั่นเองนะคะ ที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ แล้วคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณปรารถนาเงิน คุณจะได้เงิน คุณปรารถนางาน คุณจะได้งาน คุณปรารถนาความรัก คุณจะได้ความรัก แต่เป็นความรักครั้งใหม่ คุณคงไม่รีเทิร์นไปหลงป่าอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะ มาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณเตรียมพร้อมหรือยังคะ คุณเตรียมพร้อมที่จะเป็นเศรษฐีหรือยังคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้เวลานี้ คุณปรารถนาจะขายที่ขายทางหรือว่าจากจะมีปรารถนาจะมีเงินเข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่ใช่ไหมคะ คุณจะได้เงินก้อนนั้น ขอให้คุณไปปล่อยปูสักครั้งหนึ่ง ปูนาปูอะไรก็ได้ค่ะ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วงนี้เราบอกแล้วนะ เดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนที่ดวงจิตดวงวิญญาณมีแรงมาก เพราะฉะนั้นคุณไปปล่อยอะไรแล้วตั้งจิตอธิษฐานอุทิศให้เขา แล้วคุณจะประสบความสำเร็จปล่อยวันนั้นคุณก็เห็นผลวันนั้นเลยค่ะทุกคนคะนะคะ ถ้าคุณไม่มีปูก็ปล่อยปลาหมอปลาไหลอะไรก็ได้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะรักษาโรคถ้ามีโรคก็ปลาหมอ หรือว่าปลาไหลนะคะ แต่ถ้าคุณอยากมีอายุยืนยาวก็ปล่อยเต่านั่นเองนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีแต่ละวิธีกรรมในการไหว้นะคะ พระเสาร์แบบถูกวิธีแบบชีวิตคุณจะไม่มีความอ่อมความยมความขาดแคลนนะคะ ความขัดสนเรื่องการเงินอีกต่อไปตลอด ห้าสิบสาม วันนี้นั่นเองต่อค่ะ แล้วนี่การเงินของคุณกำลังจะเข้ามา คุณจะได้เงินนะคะ เงินค่าชดเชยจากอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เป็นเงินก้อนใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god นะคะ บางคนมีความเป็นกังวลค่ะ บางคนอาจจะได้ในเดือนความสุขครั้งของคุณนะคะ จะเข้ามาบางท่านนะ ก็เข้ามาแล้วแต่บางท่านจะเข้ามาในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะ แสง แสงพระจันทร์กำลังสอดสอดส่อง ให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ การเงินของคุณสิ่งที่คุณปรารถนา ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายน แต่การเงินจะเข้ามาก่อนนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณอยากมีความรักใหม่ คุณก็จะได้เจอรักใหม่ค่ะ รักใหม่จะเข้ามาในเดือนพฤศจิกายน คุณจะไม่มีความอ่อม คุณจะไม่มีความยมอีกต่อไป แต่ถ้าคุณปรารถนาจะจัดตั้งบริษัทใหม่ หรือมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ คุณคิดให้ทบทวน ให้ถี่ถ้วน บางคนถ้าคุณนะคะ บริจาคนะคะ ถ้าบริจาคอาหารให้สุนัขก็ดีค่ะ เป็นสุนัขจรจัดหรือคนยากไร้หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่บริจาคให้เลยค่ะ แล้วแต่คุณอยากจะบริจาคแบบไหน บริจาคโลงศพก็ได้ ชีวิตคุณจะไม่ติดขัดอุปสรรคปัญหา ถ้าหาปูไม่ได้ไปบริจาคโลงศพนั่นเองนะคะ แต่ถ้าบริจาคโลงศพไม่ได้ ให้คุณให้อาหาร กับสุนัขจรจัดนะคะ หรือว่าคนเล่ร่อน หรือว่าผู้แก่ผู้เฒ่านะคะ คนแก่ชราที่ไม่มีคนเลี้ยงดู นั่นแหละค่ะ จะนำพาให้เงินของคุณงอกเงยเพิ่มมากขึ้น แล้วชีวิตใหม่ๆ การงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง นี่คือฟ้าเปิดให้คุณได้งานใหม่ๆ ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ ได้โปรเจกต์ใหม่ๆ บางคนถ้าออกจากงานแล้ว คุณจะได้งานใหม่ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือสามถ้วย คุณเตรียมรับข่าวดีได้เลยค่ะนะคะ ข่าวดีจะมารวดเร็วกระทันหัน การเฉลิมฉลองบางคนจะได้ไปงานแต่งงาน บางคนจะได้เฉลิมฉลอง ได้รับตำแหน่งใหม่ ได้รับโอกาสใหม่ ได้รับความสุขครั้งใหม่ ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้สิ่งลี้ลับมาบอกคุณมาอยู่ข้างคุณ มาบอกให้คุณได้ทำบุญทำกุศล ถามว่าคุณเป็นคนทำบุญทำกุศล เยอะไหม คุณก็ทำเยอะ แต่ว่าการทำเยอะครั้งนี้ มันก็ต้องถูกที่ถูกทางและจังหวะชีวิตของคุณด้วยนั่นเอง ช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งลี้ลับที่มาอยู่กับคุณอยู่เคียงข้างคุณเสมอ มาบอกว่าคุณกำลังจะถูกปลดล็อกนะ ปลดล็อกเลยค่ะ เพราะมันขึ้น The Fool จากสถานการณ์ที่อึดอัดชีวิตที่หลายๆในชีวิตคุณมัน อ่า เดี๋ยวจะมีสัญญาณดีๆ แล้วคุณเตรียมพร้อมนะคะ ชีวิตใหม่ตัดชุดใหม่ใส่เสื้อสีส้มในวันพฤหัสได้เลยค่ะทุกคน ณ ช่วงเวลานี้นะคะ เตรียมตัวไว้ก่อนนั่นเองนะคะ และสิ่งสำคัญ ความสุขกำลังก้าวเข้ามาหาคุณสิ่งลี้ลับกำลังมาบอกคุณและให้คุณเตรียมรับแต่สิ่งดีๆนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้วินาทีนี้ที่คุณเข้ามาดูพลังงานสิ่งลี้ลับจะคอยสนับสนุนจะคอย support คุณ ไม่ว่าคุณจะไปทางตรงหรือทางอ้อม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนใจร้อนหรือว่าคนใจเย็น ผัดวันประกันพรุ่งก็ตาม แต่คุณจะไม่มีทางได้ผัดวันประกันพรุ่งหรอกค่ะ เพราะว่าสิ่งลี้ลับจะผลักให้คุณมีแต่ความก้าวหน้านั่นเองนะคะ นี่คืออัศวินถือดาบ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว มีความสามารถ ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไร ความสำเร็จก็จะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว นั่นเองนะคะ นี่คือความเก่งของคุณ สิ่งลี้ลับบอกว่าให้คุณขยัน แล้วก็รู้จักเวลา balance ตัวเอง ให้พักผ่อนให้เต็มที่ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ความมีลังเลนะคะ ความลังเลของคุณ ความไม่มั่นใจในศักยภาพของคุณนะคะ คุณมีความไม่มั่นใจ นี่แหละค่ะ สิ่งที่สิ่งลี้ลับบอกว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่ต้องกลัว คุณมีความลังเล คุณไม่มีความมั่นใจ มีความกล้ากับความกลัวอยู่ เดี๋ยวสิ่งลี้ลับจะมาผลักให้คุณได้ไปเผชิญกับโลกใบใหม่ คุณจะเห็นแค่สุนัขจิ้งจอก เป็นแค่สุนัขเฝ้าบ้านของคุณนั่นเองนะคะ ก็เหมือนคุณเห็นคู่ค้าคู่แข่ง คุณคิดว่าคู่แข่งของคุณมีความสามารถมากกว่าคุณ แต่สิ่งลี้ลับจะทำให้คุณมองเห็นคู่แข่งของคุณ เป็นแค่สุนัขที่คุณเลี้ยงไว้นั่นเองนะคะ ไม่ใช่สุนัขจิ้งจอก ไม่ใช่สุนัขที่ล่าเนื้อต่อค่ะ Oh my god คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน นะคะ นี่คือเห็นไหมคะ มีท่านนะคะ ท่านจะมาช่วยเหลือคุณให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน จากวิกฤตในชีวิตในครั้งนี้ คุณเตรียมพร้อมหรือยังคะ บางคนมีความลังเล ไม่มั่นใจว่าคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนไหม คุณเฝ้ารอเงินก้อนนี้มาเนิ่นนานแล้ว มันจะได้จริงหรอนะคะ ไม่ต้องบอกว่ามันจะได้จริงหรอ ให้บอกว่าเรามีแล้ว แล้วเราขอเงิน ขอบคุณเงินทุกๆวัน แม่หมอเป็นคนที่ขอบคุณเงินทุกวันนะคะ ไม่ว่าเงินจะเป็นบาทสองบาท แม่หมอก็ขอบคุณสิ่งที่เราซื้อของออกไป เราก็ขอบคุณเขาที่เขาทำให้เรามีเงินซื้อข้าวซื้ออะไร และขอบคุณทุกคนที่โอนเงิน support เรา เราก็ขอบคุณและทำบุญให้กับทุกคนในทุกๆเช้าในทุกกลางคืนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณไม่ใช่ทำงานใหม่ คุณจะได้จับงานนะคะ เป็นธุรกิจที่สองค่ะ นะคะ ช่วงเวลานี้จะมีงานใหม่เข้ามา แต่งานใหม่นี้เป็นงานธุรกิจที่สอง หรืออาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของคุณ นับจากนี้คุณสร้างความสุขให้กับตัวเองแล้ว คุณไม่ได้ยึดติดนะคะ กับสิ่งเดิมๆ กับผลิตภัณฑ์เดิมๆ คุณมองหาโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเองเสมอ บางคนจะมีหุ้นส่วนเข้ามาค่ะบางคนนะคะจะมีหุ้นส่วนเข้ามาในชีวิต อย่ายึดติดในรูปแบบเดิมๆนะคะ เพราะสมัยนี้การพัฒนาเรานับเป็นวินาทีในการพัฒนาสินค้าในการพัฒนา เพราะนะคะ คู่ค้าคู่แข่งของเราก็มีเยอะ ถ้าเรายึดติดแบบรูปแบบเดิมๆ สินค้าของเราก็ไม่ตรงเป้าหมาย การงานของคนของของเราก็ไม่ตรงเป้าหมายนั่นเอง ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้คุณจะได้รับการปลดปล่อย รับการปลดล็อกนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงตาที่สามของคุณได้เปิดแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอย support คุณ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือกลางคืน ใครทำไม่ดีกับคุณ คนนั้นจะได้รับกรรมตามสนอง คุณทำอะไรไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมอบแต่สิ่งดีๆให้คุณ คุณเห็นกล่องของขวัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบให้คุณไหมคะ นี่คือพลังงานสิ่งลี้ลับที่อยู่ข้างๆคุณ พลังงานสิ่งลี้ลับนั้น อาจจะเป็นพลังงานสิ่งลี้ลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นั่นเอง และพลังงานศาลตาศาลยายบรรพบุรุษของคุณนั่นเองนะคะ ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ หะ The High Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะมีครูครูบาอาจารย์ หรือสายสัญญาณดีๆ คุณเป็นคนที่มี สัมผัสพิเศษอยู่แล้วค่ะ ให้เชื่อในสายสัญชาตญาณของเอง ให้เชื่อในสัมผัสของตัวเองนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่อะไรคะ คุณจะกลายเป็นคนที่มองเห็นโอกาสอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือ Page of Pentacles การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณในทุกช่องทาง ช่วงเวลานี้นะคะ ให้คุณโฟกัสนะคะ ในเรื่องการงานและการเงินก็จะเข้ามาหาคุณต่อไปนี้ไม่มีสถานะขาดแคลน มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองที่จะเข้ามาในชีวิตคุณต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเตรียมตัว เตรียมพร้อมรับความสุขหรือยังคะ นี่คือนะคะ Knight นะคะ Knight of Cup ความสุขความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย ถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่ จะเป็นคนที่รักต่างวัยมามอบโอกาสดีๆ มามอบความสุขให้คุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณพร้อมหรือยังที่จะได้รับความสุขความอิ่มเอมในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง หัวใจของคุณจะเป็นสีชมพู หรือว่าบางคนมาชี้แนวทางโอกาสทางด้านการเงินให้กับคุณ นี่คือพลังงานสิ่งลี้ลับที่มามอบโอกาสดีๆ มาอยู่เคียงข้างคุณ อย่าลืมไปปล่อยปู หรือทำอะไรก็ได้ที่คุณทำแล้วสบายใจ สิ่งนั้นจะนำพาให้คุณได้ปลดล็อก ได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน และปัญหาอุปสรรคที่คุณเป็นอยู่ นี่คือพลังงานนะคะ สิ่งลี้ลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างๆคุณ คอย support คุณ และมาปลดล็อกคุณณช่วงเวลานี้ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มีอายุแล้ว สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถฉลาดรอบคอบ ใจเย็นสุขุมนะคะ เป็นที่เคารพและศรัทธาของบริวารและลูกน้อง คุณเป็นคนใจดีนะคะ ชอบให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษากับทุกๆคนได้ คุณมีความชัดเจนในเรื่องการงาน คุณมีความชัดเจนในธุรกิจการงานของคุณ โปรเจกต์อะไรถ้าคุณได้จับแล้ว ด้วยความที่เป็นคนที่มีความรอบรู้รอบคอบ มีความชัดเจน รู้ว่าใครมาแบบไหน เพราะคุณมีประสบการณ์เยอะมามากแล้ว คุณก็เลยชนะปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาเรื่องความอ่อมความยมความขาดแคลน คุณก็จะได้หลุดพ้นโปรเจกต์ของคุณนะคะ ที่คุณได้ทำไว้แล้ว กลับจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ถ้าคุณเป็น โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นคุณพ่อ คุณก็เป็นคุณพ่อที่โอ้โห you are what idol ของลูกคุณ เป็นคุณพ่อที่ใจดี เป็นคุณพ่อที่โคตรรักลูกนะคะ แล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ สามีของคุณก็จะเป็น โอ้โห เป็นคนใจดีอยู่แล้วค่ะ เป็นคนดีอยู่แล้วนั่นเองนะคะ เพราะว่าคิงถือถ้วยเป็นผู้ชายที่ที่สุดแล้วนะคะ มาค่ะ แล้วนี่คือนะคะ The Magician คุณจงนำความรู้ความสามารถของคุณดึงออกมาตอนนี้ พลังงานสายสัญญาณนะคะ ที่สิ่งลี้ลับนะคะ มาบอกกับคุณที่อยู่เคียงข้างคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ มาบอกคุณว่าคุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่คุณจะต้องลงมือทำ อย่าฟังใครคนอื่น คุณเป็นคนที่รู้แจ้งรู้ชัดอยู่แล้วค่ะ เพราะเป็นคิงถือถ้วยนั่นเองนะคะ ก่อนที่คุณจะทำอะไรคุณลงมือทำ คุณศึกษาหาความรู้อยู่แล้วค่ะ อันไหนที่คุณไม่ได้ศึกษา คนแค่พูดมาคุณจะไม่เชื่อ คุณจะต้องมีความรู้ที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ คุณบางสิ่งบางอย่างนะคะ เห็นไหมคะ บางสิ่งบางอย่างความลับเจ็ด นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความลับบางสิ่งบางอย่าง ความลับนี้ นะคะ ถ้ามันยังไม่สำเร็จก็อย่าเพิ่งไปเปิดเผย แต่คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เพราะนี่คือเซเว่นนะคะ แต่ถ้าคุณทำงานธุรกิจสีเทา คุณจะได้เดินออกมา แต่ถ้าไม่ใช่ทำงานธุรกิจสีเทา ทำงานเบื้องหลังนะคะ เมื่อคุณยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ตามที่คุณตั้งเป้าไว้ คุณก็อย่าเพิ่งบอกใครนั่นเองนะคะ และนี่คือพลังงานสิ่งลี้ลับ Seven of Swords หมายความว่าพลังงานสิ่งลี้ลับอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะหลับหรือคุณจะตื่น คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณไม่มีใคร พลังงานนี้เป็นพลังงานดีๆทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณไม่ต้องเป็นกังวลนะคะตอนนี้เวลานี้พลังงานสิ่งลี้ลับของคุณที่อยู่เคียงข้างคุณนะคะ เขามาบอกแล้วว่าเขาคอยช่วยเหลือ support คุณสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง นี่คือคิงถือไม้เท้าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะคุณจะได้หลุดพ้น คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่แล้ว เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ มีมุมมอง เป็นคนเก่งในเรื่องการทำงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะวิชาชีพอะไร คุณก็มีความเก่งความสามารถอยู่ในตัวอยู่แล้ว เป็นคนหล่อค่ะ คิงถือไม้เท้าเป็นคนหล่อนะคะ ถือ ถือถ้วยก็หล่อนะคะ เป็นคนหล่อ เป็นคนสุขุม มีความรู้นะคะ เป็นคนที่มองการไกล ไม่ใช่มองแค่วันสองวัน แต่มองเป็นปี ยี่สิบ ปี นี่คือแล้วที่สำคัญคุณมีทักษะ มีความสามารถ ด้วยการลงมือทำนี่แหละค่ะ ทำให้คุณก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ แม้คุณจะเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดู คุณก็มีลักษณะที่เหมือนผู้ชาย เหมือนผู้ชายหมายถึงว่ามีความรู้ มีความสามารถ ทักษะคล้ายๆผู้ชาย มีวิชั่นที่ดี มีมุมมองที่ดีนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนมีคู่นะคะ พลังงานลึกลับนี้มาบอกว่าสามีของคุณจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ และพลังงานสิ่งลี้ลับนี้มาบอกคุณให้คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆ การเงินการทอง สิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ